สวัสดียามสายค่ะ พาลูกๆนะคะ เช็ดน้ำป้อนยากำลังนะคะ เดินเล่นในลู่นะคะ พี่น้อง นี่นะคะนำทีมโดยเจ้าเบเบ้สุดหล่อนะคะ นะคะ หล่อๆทุกตัวเลยนะคะ พี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดสนใจ อยากเข้ามาเที่ยวหาเจดาที่ซุ้มรุ่งเจริญทรัพย์ก็เรียนเชิญได้นะคะ เราจะทำการปั้มไก่หนุ่มนะคะ ทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะ พี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดว่างแวะเวียนเข้ามาเที่ยวหามาปั้มไก่กันได้ที่ซุ้มรุ่งเจริญทรัพย์ของเรานะคะ หรือถ้าพี่น้องมีไก่ตัวผู้นะคะ พม่านะคะ อยากจะเอามาปั้มคัดนะคะ เพื่อทำการแบ่งไก่เชิงของเราไปเลี้ยงดูแลก็อุ้มมาได้เลยนะคะ พี่น้องยินดีค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องคอยติดตามผลงานดีๆของเจดารุ่งเจริญทรัพย์เจ้าเก่าคนเดิมคนนี้กันด้วยนะคะ ว่างๆแวะเข้ามาเที่ยวหาเจดาได้ที่ซุ้มรุ่งเจริญทรัพย์นะคะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อขอ location ที่เบอร์ 0614066397 ได้เลยค่ะพี่น้อง นะคะ ลูกๆเราสมบูรณ์ สวยงามทุกๆตัวเลยค่ะ ที่นี่ก็มีนะคะ เจ้าเบเบ้ เจ้าเสือโคร่ง เจ้า เพชรเมืองกาญ เจ้าเพชรไซโยกนะคะ แล้วก็เจ้าเสือพลางนะคะ ยังไงฝากพ่อแม่พี่น้องคอยติดตามผลงานดีๆนะคะ ของทายาทลุงเปลี่ยนเซนก๋อย ทายาทพ่อเพชรมงคล และทายาทเจ้าซอยสี่สายสามเอี่ยวประจวบกันด้วยนะคะ พี่น้อง สุดจัดประหลัดบอกทุกตัวค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 0614066397 ได้เลยนะคะ